นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย น้อมใจกราบถวายความเคารพบารมีธรรมแห่งองค์พระแม่ครูบาอาจารย์ด้วยความเคารพยิ่งกราบขอโอกาสพระมหาเถระ พระเถรานุเถระเพื่อนสัทธมิกทุกรูปด้วยความเคารพ ขอความเจริญในธรรม ความสงบร่มเย็นแห่งจิตใจ จงบังเกิดมีแด่ผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนทุกท่าน เอามือลงนั่งฟังธรรมตามสบาย ด้วยการเจริญสติสมาธิ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของศาสนาพุทธ คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า ของศาสนาคริสต์ ฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ของศาสนาอิสลาม เราทั้งหลายให้เอาหลักการสาม คือทำความดีที่ประกอบด้วยปัญญา เจริญปัญญา ให้ประกอบด้วยความดี จึงเป็นความดีที่เป็นบริสุทธิ์ที่คุณ ไม่ทำบาปทั้งหลายทั้งปวง ให้เป็นความดีที่บริสุทธิ์ที่คุณ บุญนั้นก็จะเป็นปัญญาบริสุทธิ์ที่คุณ เป็นบุญเป็นกุศล เพราะบุญกับกุศลต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน บุญกุศลถึงจะตั้งอยู่ในความไม่ประมาท จิตใจถึงจะตั้งอยู่ในปัญญาบริสุทธิ์ที่คุณ เราทั้งหลายจะได้ดำเนินชีวิต ตามพระโอวาทธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ ตรัสบอกกับพวกเราว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา จงทำประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อม ด้วยความไม่ประมาทเถิด พระองค์บอกสอนให้ประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อเอาธรรมนำชีวิต เอาธรรมนูญนำชีวิต ปัจจุบันถึงเป็นวาระสำคัญ เป็นวาระแห่งการประพฤติปฏิบัติ เป็นวาระแห่งชาติ เราทั้งหลายอย่าได้ตั้งอยู่ในความประมาทในความเพลิดเพลิน ต้องเห็นภัยในความประมาท เห็นภัยในวัฏฏะสงสาร เพื่อให้ธรรมะเนี่ยสมบูรณ์ เพื่อให้การประพฤติการปฏิบัติของเราสมบูรณ์ ทั้งอรรถะทั้งพยัญชนะ เน้นการประพฤติการปฏิบัติที่ปัจจุบัน ยกเลิกสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไม่ปฏิบัติตามใจตามอัธยาศัย ต้องเห็นคุณเห็นค่าเห็นประโยชน์ เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ปฏิบัติพอดีปฏิบัติพอเพียงเพียงพอ ต้องเอาธรรมเอาปัจจุบันธรรม ทุกคนก็ปฏิบัติที่ตัวของเราเอง ไม่มีต่อหน้าและลับหลัง เพราะยกเลิกตัวตน ถ้าการปฏิบัติมีต่อหน้าแล้วก็ลับหลังนั้นมันก็ยังมีตัวมีตนอยู่ การปฏิบัติต้องไม่มีต่อหน้าแล้วก็ลับหลัง ไม่เกี่ยวกับใครรู้ใครไม่รู้ เพื่อหยุดตัวหยุดตนหยุดโลกธรรม เพื่อการประพฤติการปฏิบัติจะได้เป็นบริสุทธิ์ที่คุณ ไม่เป็นตัวไม่เป็นตน เพราะเรื่องการประพฤติการปฏิบัติต้องเน้นที่เราที่ตัวเรา ตัดเรื่องโลกธรรมออกจากใจของเราให้หมด เราต้องยกเลิกตัวยกเลิกตนยกเลิกโลกธรรม ไม่เอาตัวตนนำชีวิต เอาบริสุทธิ์ที่คุณที่ประกอบด้วยปัญญา นำชีวิต เพื่อจะหยุดพลังงาน หยุดสัญชาตญาณแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ที่มันเป็นตัวเป็นตนเนี่ย ไม่เอาความหลงนำชีวิตไม่เอาโลกธรรมนำชีวิต ต้องหยุดโลกธรรมด้วยความรู้ความเข้าใจที่เป็นปัญญาบริสุทธิ์ที่คุณ เราทั้งหลายจะหยุดโลกธรรมได้ก็ต้องอาศัยสมมุติสัจจะ อาศัยความรู้ความเข้าใจ อาศัยพระธรรมพระวินัยเนี่ย เป็นคำสั่งให้หยุดเป็นคำสั่งให้ปฏิบัติ เพื่อเป็นหลักการเป็นอุดมการณ์อุดมธรรม เราทั้งหลายถึงจะหยุดพลังงานแห่งการเวียนว่ายตายเกิด เน้นที่ปัจจุบันให้เต็มที่ ไม่ต้องเอาความหลงนำชีวิต ต้องหยุดความชอบความไม่ชอบ ความชอบความไม่ชอบมันก็คือตัวตนนี่แหละมันไม่ใช่อย่างอื่น มันเป็นตัวเป็นตน เราต้องหยุดความชอบความไม่ชอบ จะได้สมบูรณ์ทั้งอรรถะและพยัญชนะเน้นที่ตัวเราเนี่ย มันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกที่เอาความหลงนำชีวิตเอาความไม่ถูกต้องนำชีวิต เราทั้งหลายจะได้หยุดความทุกข์ของตัวเองเนี่ยจะได้พอกันทีเข้าถึงความพอเพียงเพียงพอ ไม่ต้องไปรูปคลำในข้อวัดข้อปฏิบัติไม่ต้องไปเพลิดเพลิน ทุกอย่างมันไม่จบ รูปมันก็ไม่จบ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันก็ไม่จบ รูปเสียงกลิ่นรสลาภยศสรรเสริญมันก็ไม่จบ เราต้องจบด้วยความรู้ความเข้าใจ ตัดอกตัดใจมีความสุขมีปัญญา ต้องรู้ว่าสมมุติสัจจะทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกเนี่ยที่เขาสมมุติให้เรามาใช้มาปฏิบัติ ให้มีปิติสุขในการประพฤติปฏิบัติให้เต็มที่เต็มเปี่ยมเต็มกำลัง การปฏิบัติของเรามันจะเป็นวิตามินโปรตีนเกลือแร่แร่ธาตุต่างๆเนี่ย เราเป็นคนฉลาดก็ต้องมีปัญญา เป็นคนมีปัญญาก็ต้องเป็นคนดีเนี่ยต้องก้าวไปด้วยความดีด้วยปัญญา มันจะเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญา เราทั้งหลายไม่ต้องเอาความหลงนำชีวิต การประพฤติการปฏิบัติ ไม่ต้องอาศัยคนอื่นเนี่ย ต้องอาศัยการประพฤติการปฏิบัติของเราเอง เราปฏิบัติด้วยลำแข้งของเรา ด้วยการคิดดีๆพูดดีๆกิริยามารยาทดีๆยกเลิกสิ่งที่ไม่ถูกต้องเลย มีปิติสุขเอกคตาในการประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ เราทุกคนต้องเข้าถึงความพอเพียงเพียงพอ เราไม่ต้องเอาความสุขจากการเวียนว่ายตายเกิด ไม่ต้องเอาความสุขจากความหลง ไม่ต้องเอาความสุขจากความแซ่บ แซ่บเป็นภาษา ของคนประเทศลาวนะ หรือว่าเป็นภาษาของคนไทยภาคอีสานตะวันออกเฉียงเหนือ คำว่าแซ่บกับคำว่าเจ็บแสบเนี่ย มันก็เหมือนจะเป็นคำเดียวกันเนี่ย เราเอาความหลงเป็นที่ตั้งมันเป็นตัวเป็นตนเนี่ย ตัวตนมันทำให้ทุกคนเวียนว่ายตายเกิด ตัวตนมันมีแต่ทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ตั้งอยู่ทุกข์ดับไปนอกจากทุกข์ไม่มี มันเจ็บมันแสบเนี่ย แสบเนี่ยมันแสบเนี่ย พริกเผ็ดๆที่มันเข้าตามันก็แสบเนี่ย เข้าตาใครมันก็แสบทั้งนั้น เราทั้งหลายอย่าไปหลงในความแสบความนัว ความแสบความนัวที่มันเป็นตัวเป็นตนเนี่ย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงบอกพวกเราทั้งหลายให้มีสติมีปัญญา จะได้บริโภคทุกอย่างด้วยความรู้ความเข้าใจ อย่าไปหลงในความแซ่บความนัวเนี่ย นัวเนียเนี่ยมันไปไหนไม่ได้มันหลงอยู่นั่นแหละ หน้ามืดตามัว ไปไหนไม่ได้ เรียกว่านัวเนียเนี่ย มันหลงในความแซ่บความนัวเนี่ย มันแสบตา มันมีแต่ตาเนื้อตาหนังมันไม่มีตาปัญญา ต้องบริโภคทุกอย่างด้วยสติด้วยปัญญา เพื่อจะได้หยุดสัญชาตญาณเนี่ย ที่มันเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ไม่อย่างนั้นชีวิตของเรามันจะแสบมันจะเจ็บจะปวด มันจะมีแต่ทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ตั้งอยู่ทุกข์ดับไปนอกจากทุกข์ไม่มี เราอย่าไปหลงในความแซ่บความนัวต้องเห็นภัยในความแซ่บความนัวเห็นภัยในวัฏฏะสงสาร แซ่บเนี่ยมันเป็นตัวเป็นตนมันจะทำให้เราเกิดแก่เจ็บตายเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย แซ่บนัวที่เรากำลังพากันหลงเนี่ย ความหลงก็คือเรากำลังติด มันก็ไปไหนไม่ได้ เพราะว่ามันติดอกติดใจ ความหลงกับมีหนี้มีสินก็คืออันเดียวกันเนี่ย หัวใจของเรามันจะมีหนี้มีสิน หัวใจเรามันจะเป็นนิติบุคคลตัวตน เราจะไปหลงในความอร่อยความแซ่บความนัว นัวเนียมันไปไหนไม่ได้ มันก็จะวกวนอยู่ที่นั่นแหละนะ คำว่าลำเนี่ยเป็นภาษาไทยทางภาคเหนือ อร่อยก็จะเรียกว่าลำ คำลำกับคำว่าแซ่บเนี่ยหรือว่านัวมันก็อันเดียวกันเนี่ย ลำก็เพลิดเพลินสนุกสนานอร็ดอร่อย มันสนุกสนานเพลิดเพลินเนี่ย มันเต้นมันลำมันยกแข้งยกขา เหมือนเขาจัดงานคอนเสิร์ตเขาร้องรำทำเพลงเนี่ย คนอยู่บนเวทีก็ทั้งร้องทั้งรำทั้งเต้นสนุกสนานเพลิดเพลิน คนดูคนฟังก็ทนไม่ไหวเนี่ยก็กระโดดโลดเต้นเหมือนกันเนี่ยเรียกว่า ร้องรำทำเพลง เป็นงานคอนเสิร์ตแห่งความอร็ดอร่อย งานแห่งอวิชชาแห่งความหลงเนี่ย ที่เรียกกันว่าจัดงานคอนเสิร์ต โบราณเขาเรียกว่า งานมหรสพเนี่ย ปัจจุบันที่เรียกว่าไปดูคอนเสิร์ตกันเนี่ย เราคิดดูดีๆเนี่ย จะว่างานคอนเสิร์ตก็ได้จะว่างานแห่งความหลงก็ได้มันคืออันเดียวกัน เราทั้งหลายต้องรู้เข้าใจด้วยปัญญา ไปดูคอนเสิร์ตเขาก็ไปดูเขาร้องรำทำเพลงกัน ให้ผู้มีปัญญาแล้วก็ผู้คงแก่เรียนทั้งหลายพากันรู้พากันเข้าใจ ว่ามนุษย์เราต้องรู้เข้าใจอย่ามาหลงเพลิดเพลินในความอร่อย ในรูปเสียงกลิ่นรสผฏฐัพพะธรรมารมณ์เนี่ย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น เพราะทุกอย่างนั้นมันไม่จบแน่ มันจะก้าวไปด้วยความหลงอย่างนี้แหละ มันหลงทั้งผู้ที่อยู่บนเวทีเนี่ย พากันเต้นพากันรำผู้อยู่ข้างล่างทนไม่ไหวก็พากันเต้นพากันรำงานคอนเสิร์ตมันจึงเป็นงานแห่งความหลงเนี่ยอย่างงานคอนเสิร์ตที่เขาจัดกันที่เขาใหญ่เนี่ยคนไปแต่ละครั้งหลายพันคนหรือเป็นหมื่นคนเนี่ย วันไหนรู้ว่าเขาจัดงานที่นั่น ถ้าผู้ที่จะเดินผ่านทางนั้นเนี่ย ทำให้รถติดกันไปหมด ต้องหาทางใหม่ ไม่ผ่านไปทางนั้นเนี่ย ภาษาปักใต้ของประเทศไทยเนี่ยอร่อยเขาเรียกว่าร่อย เราอย่าเอาความอร่อย ก็คือความร่อยนำชีวิตเนี่ย ต้องเอาปัญญานำชีวิต ความหลงความแซ่บความลำความนัวความร่อยเนี่ย มันเป็นไสยศาสตร์มันเป็นนิติบุคคลตัวตนเนี่ยเราต้องรู้เข้าใจเนี่ย ไสยศาสตร์แปลว่าความหลง ที่เราได้ยินกันว่าสายมูสายมูเนี่ย มูนี่ก็คือโมหะเนี่ย โมหะก็แปลว่าความหลง จึงอย่าเอาโมหะอย่าเอาไสยศาสตร์นำชีวิต ท่านพุทธทาสภิกขุท่านสอนว่า ไสยศาสตร์ แปลว่าศาสตร์แห่งความหลับนะ พุทธศาสตร์ แปลว่าศาสตร์แห่งความตื่นนะ หลับกับตื่นเป็นเรื่องของนามธรรมเป็นเรื่องของปัญญานะ ท่านบอกว่าอย่าไปโง่เง่าเต่าปูปลากลับไปหาไสยศาสตร์ ซึ่งเป็นจุดตั้งต้นของคนที่ยังไม่รู้ เป็นไปตามสัญชาตญาณผิดๆของโลกในสมัยที่ยังไม่มีวิชาความรู้ เราย้อนดูประวัติศาสตร์โลกก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย ผู้คนเกิดมาพร้อมกับความหวาดกลัวนะ ก็หาที่พึ่งต่างๆนานาเนี่ย ภูเขาบ้าง ป่าไม้ต้นไม้ท้องทะเลมหาสมุทร เอามาเป็นที่พึ่ง เพราะความกลัว รักสุขเกลียดทุกข์ระแวงภัยกลัวความตายเนี่ย สร้างสิ่งยิ่งใหญ่มากมาย เพื่อเอาอกเอาใจเทพเจ้า เพราะความหวาดกลัว ท่านพุทธทาสภิกขุเปรียบเทียบไสยศาสตร์ และพระพุทธศาสนา ในยุคที่คนมากมาย สนใจหนทางพึ่งพาสิ่งภายนอก ที่เรียกเป็นสำนวนว่ามูเตลูหรือว่าสายมูเนี่ย ท่านบอกว่าไสยศาสตร์ยังจำเป็นสำหรับคนปัญญาอ่อนนะ เมื่อในโลกนี้มันยังมีคนปัญญาอ่อนอยู่มาก ก็เก็บมันไว้ซะอย่าไปเลิกนะเพราะยังอ่อนแอนะปัญญาอ่อนก็คืออ่อนแอ ไม่กล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่น่ากลัวนะ ที่เขาว่าไว้อย่างน่ากลัวนะเข้าใจไม่ได้ นั่นแหละปัจจัยของไสยศาสตร์เรียกว่านี่มันเป็นป้อมค่ายของไสยศาสตร์ มันมีอยู่อย่างมั่นคง คือความไม่รู้ของเราแล้วก็ความกลัวของเรา ทีนี้สิ่งถัดไปก็คือว่าทุกคนต้องการอำนาจที่จะเหนือผู้อื่น มันอยากเหนือกว่าผู้อื่นทั้งนั้นแหละ นี่ก็เป็นความรู้สึกอย่างสัญชาตญาณเนี่ย หมูหมากาไก่ตัวไหนก็ตามเนี่ย มันก็อยากเก่งเหนือกว่าตัวอื่นทั้งนั้นเนี่ย มันจะยกตัวข่มตัวอื่นทั้งนั้นเนี่ย หลวงพ่อพุทธทาสก็เล่าว่าท่านก็เลี้ยงไก่เลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวมามากแยะแล้วเนี่ยเห็นชัดเลยนะ ว่าแต่ละตัวมันอยากจะเหนือตัวอื่นอยากจะข่มตัวอื่นมันเป็นสัญชาตญาณ ฉะนั้นเนี่ย คนนี้มันก็เหมือนกันเนี่ยมันอยากจะเหนือผู้อื่น พอเขามาบอกว่า ถือคาถานี่สิจะเหนือใครหมดชนะใครหมดเลย คือคาถาสองสามคำเนี่ย คนนี้ก็รับเอาไปเนี่ยเราจะเก่งกว่าผู้อื่นเหนือกว่าผู้อื่นมีตบะมีเดชะ มีอะไรก็ไม่ทราบเนี่ย ที่ว่ามันคือคาถานี้เท่านั้นแหละแล้วมันก็จะเหนือผู้อื่น เพราะฉะนั้นไสยศาสตร์มันก็เต็มไปหมดที่จะมีอำนาจเหนือผู้อื่น อุตส่าห์ทำสมาธิทำอะไรต่างๆนานาเพื่อจะมีตบะเดชะอยู่เหนือผู้อื่นไสยศาสตร์เป็นอย่างนั้น มีปัญหาปัจจุบันเนี่ย พุทธศาสตร์เสียเปรียบไสยศาสตร์ เพราะมันไม่ถูกกับสัญชาตญาณเดิมๆของคน ไม่ถูกกับสัญชาตญาณเดิมๆของคนเนี่ยถ้าฟังไม่ถูกก็ว่าเพราะมันไม่ถูกกับความโง่เดิมๆของคน พุทธศาสตร์มันไม่ถูกกับความโง่เดิมๆของคนเนี่ยมันก็เสียเปรียบไสยศาสตร์ ทีนี้ไสยศาสตร์มันก็รุ่งเรืองเนี่ย ก็ขึ้นหน้า เพราะมันถูกกับความโง่เดิมๆของคน ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงความโง่เดิมๆเสีย มันก็ยังต้องบูชาไสยศาสตร์กันต่อไปนะมันน่าสงสัยอยู่ว่า ถ้าพลเมืองทั้งหมดบูชาไสยศาสตร์อย่างนี้ มันจะสร้างความเจริญให้แก่ประเทศชาติได้หรือไม่ ช่วยกันคิดดู ทุกคนด้วย ถ้าพลเมืองยังบูชาไสยศาสตร์อยู่ทุกคนเนี่ย มันจะทำประเทศชาติให้เจริญได้หรือไม่ ท่านก็บอกว่าอาตมาสงสัยแต่ไม่กล้าพูดเนี่ยให้เป็นสิทธิของทุกคนพูดดีกว่า ก็น่าคิดนะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงประเทศบางประเทศเนี่ยไสยศาสตร์รุ่งเรืองมากคงเป็นมหาอำนาจไปแล้ว แต่ที่ไหนได้เนี่ยยังย่ำตอกอยู่กับที่เนี่ย น่าเศร้าอยู่ที่ว่าการศึกษาแห่งโลกในยุคปัจจุบันเนี่ยมันส่งเสริมไสยศาสตร์ไปเสียอีก เขาไม่ให้เรียนชนิดที่ให้ลืมหูลืมตา แต่กลับให้เรียนไปในทางที่ ต้องการมาก กลัวมาก สร้างความเป็นตัวเป็นตนเนี่ย ยิ่งเหตุการณ์ในโลกเดี๋ยวนี้ ปัจจุบันนี้แล้ว ยิ่งทำให้มนุษย์มีความกลัวมาก มีความต้องการมาก ตัวตนมาก จนไม่ต้องถือหลักอะไรผิดอะไรถูกเนี่ย เอาใจกูได้มาก ให้กูหายกลัวก็พอเนี่ย ฉะนั้นพิธีทางไสยศาสตร์จึงเจริญเต็มบ้าน เต็มเมืองไปหมด เพราะว่ามนุษย์กำลังกลัวมาก กำลังต้องการมากเนี่ย มาช่วยรดน้ำมนต์ที ให้เป่าหัวทีเนี่ย อาตมาว่าทำไม่เป็นโว้ย เขาก็ยังไม่เชื่อ เดือนเดือนหนึ่งมาหลายๆคนให้เป่าหัว มาให้ทำน้ำมนต์ บอกว่าทำไม่เป็นทำไม่เป็นเนี่ย พูดตั้งสามครั้งก็ยังไม่เชื่อ นี่แหละไสยศาสตร์มันลงรากถึงขนาดนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านถึงบอกให้เราเนี่ยอย่าไปเพลิดเพลิน อย่าไปหลง อย่าไปประมาทนะ ถ้าเอาความหลงเอาความเพลิดเพลินความประมาทมันก็คือไสยศาสตร์แห่งชีวิต ชีวิตของเราเป็นสิ่งที่ประเสริฐเนี่ย ต้องเอาวาระแห่งชาติในการประพฤติปฏิบัติที่ปัจจุบัน เพราะปัจจุบันเป็นวาระสุดท้ายของจิตเนี่ย ปัจจุบันมันเป็นการเริ่มต้นของอนาคต เราต้องรู้ต้องเข้าใจ วาระแห่งการประพฤติปฏิบัติ ต้องลงรายละเอียดเนี่ย ให้หมู่มวลมนุษย์เราเอาความถูกต้องนำชีวิต มีปิติสุขในการประพฤติปฏิบัติ เมื่อมันผ่านไปแล้วมันเกษียณไปแล้วมันเป็นเมื่อวานไปแล้ว เมื่อวานเนี่ยมีใครเอากลับคืนมาได้ไหมเนี่ยเพราะมันเป็นเมื่อวานไป มันไม่ใช่ธรรมไม่ใช่ปัจจุบันธรรมเนี่ย มันเป็นนิติบุคคลตัวตนมันเป็นความยึดมั่นถือมั่น ความยึดมั่นถือมั่นคือหนี้คือสินเนี่ย ตัวตนคือหนี้คือสินคือติดหนี้ติดสินมันติดมันก็คือไปไม่ได้ ไปไม่ได้ก็คือติด เราต้องรู้ต้องเสียสละต้องปล่อยวางถึงจะเป็นธรรมเป็นปัจจุบันธรรม เราทั้งหลายถึงจะเป็นผู้มีศีลไม่ไปตามความหลงไม่ไปตามสิ่งแวดล้อม ไม่ไปตามทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ต้องรู้แจ้งโลกรู้แจ้งธรรมเนี่ยเป็นความสงบเป็นปัญญาเป็นปัญญาเป็นความสงบเราทั้งหลายต้องรู้เข้าใจ มีปิติมีความสุขมีเอกคตาในการประพฤติปฏิบัติ เราทั้งหลายเป็นใครก็ปฏิบัติได้ทั้งนั้นแหละเป็นฆราวาสก็ปฏิบัติได้ เป็นข้าราชการนักการเมืองเป็นนักบวชก็ปฏิบัติได้ เน้นมาที่เราเนี่ย ปฏิบัติที่ตัวเรา พากันมีปิติมีความสุขในการประพฤติปฏิบัติ เราต้องรู้ต้องเข้าใจ ใครไม่ปฏิบัติก็ช่างเขาเนี่ยเน้นมาที่เรา เราไม่ต้องห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงประเทศชาติบ้านเมืองเน้นมาที่ตัวเราเนี่ย คนอื่นก็เน้นที่คนอื่น เพราะสิ่งเหล่านี้เราต้องเน้นที่ตัวเรา อย่าไปริดรอนคนอื่น อย่าไปห่วงลูกห่วงหลานห่วงนู่นห่วงนี่ เราต้องเอาธรรมเอาการประพฤติปฏิบัติอย่างมีความสุข ให้เอาความดีที่ประกอบด้วยปัญญากลับคืนมา เอาความสงบกลับคืนมาเอาออกซิเจนกลับคืนมา เอาคาร์บอนไดออกไซด์เอาของเสียกลับคืนไปเนี่ยเอาความยึดมั่นถือมั่นออกไป ให้เป็นธรรมเป็นปัจจุบันธรรม เราทั้งหลายพากันมีปิติมีความสุขมีเอกคตากันเนี่ย เข้าถึงการที่มีปิติเข้าถึงความสุขในการเสียสละพัฒนาไปอย่างนี้ เราทั้งหลายจึงไม่ต้องไปเน้นที่ใครเนี่ย เราดูตัวอย่างพระพุทธเจ้า ก็ทรงเน้นที่พระองค์เองเนี่ย ทำพุทธกิจของพระองค์เองเนี่ย พระอรหันต์ก็เน้นที่ท่านเอง ท่านได้ฟังพระพุทธเจ้า ทำหน้าที่ของท่านจนกระทั่งจบกิจ และท่านก็ทำกิจของพระอรหันต์ด้วยการเป็นผู้เสียสละ เป็นใครก็ทำกิจของผู้นั้น เราไม่ต้องไปห่วงใครเนี่ยคนอื่นเขาก็มีตาเขาก็เห็นเรา มีหูเขาก็ฟังเรา เขามีตาก็ต้องให้มีปัญญาเนี่ย เรามีตาก็ต้องมีปัญญาไม่ใช่มีความหลง ต้องเอาความรู้ความเข้าใจมีปิติสุขเอกคตาในการประพฤติปฏิบัติ ต้องกระตือรือร้นอย่าไปขี้เกียจขี้คลานเนี่ย เพราะธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความเกียจคร้าน ไม่ใช่ธรรมวินัยเนี่ย มันเป็นตัวเป็นตนไม่ใช่ธรรมไม่ใช่ปัจจุบันธรรม เราต้องพากันรู้เข้าใจเนี่ย ต้องมาปล่อยมาวางเนี่ย ปล่อยวางตัวตนเนี่ยไม่ใช่ปล่อยวางพระธรรมพระวินัย ไม่ใช่ปล่อยวางธรรมนูญรัฐธรรมนูญ พระธรรมพระวินัยเราต้องมีความสุขในการประพฤติปฏิบัติ ธรรมนูญเราต้องมีปิติสุขในการประพฤติปฏิบัติมันจะได้สมบูรณ์ทั้งอรรถะทั้งพยัญชนะ เป็นธรรมเป็นปัจจุบันธรรม อย่าไปปล่อยวางพระธรรมปล่อยวางพระวินัยเนี่ย มันจะไม่ได้เป็นพระเถระมันจะเป็นนิติบุคคลตัวตนเนี่ย เอาตัวตนเป็นที่ตั้งเนี่ยเห็นไหม มันก็ขี้เกียจ ขี้คลานเนี่ย เอาตัวตนมันก็ชอบใจไม่ชอบใจเนี่ย ความชอบใจไม่ชอบใจมันก็คืออันเดียวกันนี่แหละมันเป็นตัวเป็นตน เราต้องรู้จักว่าธรรมวินัยนี้มีคุณมีประโยชน์ จะได้เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรง มีปิติมีความสุขมีเอกคตาที่สุดในโลก ในการประพฤติปฏิบัติ เราต้องเน้นมาที่เราอย่างนี้ เราทั้งหลายให้ถือว่า ต้องเป็นทั้งคนดีคนมีปัญญาเป็นคนมีปัญญาเป็นคนดีเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ปฏิบัติสมควร ปฏิบัติเพื่อความพอเพียงเพียงพอเอาหลักการของพระพุทธเจ้า ที่ท่านทรงบำเพ็ญพระพุทธบารมีตั้งหลายล้านชาติเนี่ย อย่าไปเอาหลักการของตัวเองเลยนะ ต้องเอาหลักการของพระพุทธเจ้านะหลักการสามอุดมการณ์สี่วิธีการหกเนี่ย ต้องมีปิติมีความสุขในการประพฤติปฏิบัติ ตามหลักการอุดมการณ์อุดมธรรม เอาหลักการของในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่ท่านตรัสสอนให้เข้าถึงความพอเพียงเนี่ย เพราะความสุขความดับทุกข์มันอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเนี่ย มันอยู่ใกล้ๆอยู่ที่กายวาจาใจกิริยามารยาทอาชีพ อยู่ที่มีปัญญาสัมมาทิฏฐิ ที่เรามีความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้องปฏิบัติถูกต้อง เข้าใจง่ายๆอย่างนี้นะอย่าไปหลงงมงาย เอาความหลงนำชีวิตไม่ได้ มันเสียหายมันวิบัติมันอุบัติเหตุ เอาตัวตนเป็นที่ตั้งเนี่ย มันก็วิบัติเสียหายอุบัติเหตุเพราะมันไม่ถูกต้อง เราต้องมาหยุดความหลงของตัวเองด้วยความรู้ความเข้าใจ พระธรรมพระวินัยจะให้เราหยุด จะเข้าสู่ความหยุดเข้าสู่ความวิเวกยกเลิกตัวตน พระธรรมพระวินัยถึงเป็นการดำเนินเข้าสู่ความสงบเข้าสู่ความวิเวก จนกระทั่งถึงอุปธิวิเวกเนี่ย ถ้าเราไปทิ้งพระธรรมพระวินัยทิ้งข้อวัดข้อปฏิบัติมันก็ทิ้งเหตุทิ้งปัจจัย เราอย่าพากันไปทิ้งพระธรรมทิ้งพระวินัย อยู่ที่ไหนเราก็พากันปฏิบัติอยู่ที่นั่น ผู้ที่อยู่ที่บ้านก็ปฏิบัติอยู่ที่บ้าน ผู้อยู่ที่วัดก็ปฏิบัติที่วัด อยู่ที่ทำงานก็ปฏิบัติที่นั่นเพราะเรา ไปที่ไหนกายกับใจก็ไปด้วยกัน กายวาจาใจกิริยามารยาทก็ไปด้วยกัน เราต้องรู้มรรครู้อริยมรรครู้ความสมบูรณ์พูนผล เหมือนวิตามินโปรตีนเกลือแร่แร่ธาตุต่างๆต้องรู้เข้าใจว่าชีวิตของเรามันต้องเป็นมรรคเป็นข้อวัดข้อปฏิบัติ ที่ประกอบด้วยความดีที่ประกอบด้วยปัญญา อันเป็นทั้งสมถะวิปัสสนา เราต้องมีความสุขในการประพฤติปฏิบัติ มีปิติสุขเอกัคคตาเพื่อให้สมบูรณ์พูนผล ถึงจะได้เอาข้อวัดปฏิบัติเข้าสู่ความวิเวก ทางกายวาจาใจกิริยามารยาทอาชีพ จนกระทั่งเข้าถึงบริสุทธิ์ที่คุณที่เรียกว่าอุปธิวิเวก ความวิเวกก็มีอยู่สามระดับ หนึ่งกายวิเวก คือความสงบสงัดทางกาย ได้แก่การอยู่ในที่สงัดก็ดีดำรงอิริยาบถ และเที่ยวไปผู้เดียวก็ดี อยู่ในสถานที่ไม่วุ่นวายก็ดีแล้วก็หมายถึงเนี่ย การเป็นผู้ที่มีศีล เมื่อมีศีลแล้วทำให้กายเนี่ย สงบสงัดจากบาป บาปทางกายบาปทางวาจาเนี่ยถูกตัดขาดออกไป จึงเป็นความวิเวกทางกาย สองความวิเวกทางจิตเนี่ย ได้แก่การทำจิตใจให้สงบผ่องใส สงบสงัดจากนิวรณ์ทั้งห้าความชอบความชังความง่วงเหงาหาวนอนความลังเลสงสัยความฟุ้งซ่านรำคาญใจ หมายเอาจิตแห่งผู้มีสมาธิ และก็มีสติ สามอุปธิวิเวกคือความสงัดจากกิเลส จากอุปธิทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย คืออนุสัยกิเลสและก็สังโยชน์ทั้งหลายสงบลงได้ เอาชนะมันได้ด้วยการฝึกฝนทางปัญญาวิปัสสนา จนกระทั่งถึงพระนิพพานเนี่ย เราทั้งหลายจึงต้องรู้ต้องเข้าใจเนี่ย ต้องว่างจากสิ่งที่มีอยู่ เรียกว่าเราจะได้บริโภคทุกอย่างด้วยปัญญา ถ้าเรารู้เราเข้าใจเนี่ยไม่ต้องหนีไปไหนเนี่ย เราจะไม่ไปหาความสงบที่เขาใหญ่ห้วยขาแข้งทุ่งใหญ่นเรศวร หรือว่า เขาสอยดาวอะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่เรารู้เข้าใจเนี่ย เราจะรู้การประพฤติปฏิบัติต้องเข้าใจอิริยสัจสี่ เข้าใจธรรมเข้าใจสภาวธรรม จะได้เอาความรู้ความเข้าใจมาหยุดการเวียนว่ายตายเกิด เราต้องก้าวไปด้วยความรู้ความเข้าใจเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ไม่เข้าใจเราก็จะเวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่หยุด เราทั้งหลายเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรตามใจตามอัธยาศัย ต้องมีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง มีปิติสุขในการประพฤติปฏิบัติ เราทั้งหลายจึงจะเป็นผู้มีศีลมีสมาธิมีปัญญา ทุกคนจะได้เอาความถูกต้องนำชีวิต เอาหลักการสามอุดมการสี่วิธีการหก เอาอริยมรรคมีองค์แปดนี่แหละมาประพฤติปฏิบัติอย่างมีปิติมีความสุข หลวงปู่มั่นสอนว่า วิธีการภาวนาเนี่ย คือวิธีสังเกตตัวเอง สังเกตจิต จิตใจที่มีนิสัยหลุกหลิก ไม่อยู่เป็นปกติสุข ด้วยการมีสติตามระลึกรู้ ความเคลื่อนไหวของจิต โดยมีธรรมบทใดบทหนึ่งเป็นคำบริกรรม เพื่อเป็นยารักษาจิตให้ทรงตัวอยู่ได้ ด้วยความสงบสุขในขณะการภาวนา ท่านจึงสอนไม่ให้ดูถูกเหยียดหยามกัน เมื่อเห็นเขาตกทุกข์ หรือกำลังจนจนหน้าทุเรศ เราอาจมีเวลาเป็นเช่นนั้นหรือยิ่งกว่านั้นก็ได้ เมื่อถึงวาระเข้าจริงๆไม่มีใครมีอำนาจหลีกเลี่ยงได้ เพราะกรรมดีกรรมชั่ว เรามีทางสร้างได้เช่นเดียวกับผู้อื่น ผู้สงสัยกรรมหรือไม่เชื่อกรรมว่ามีผล คือลืมตน จะกลายเป็นผู้มืดบอดอย่างช่วยไม่ได้ บุคคลใดปฏิบัติแล้ว บุคคลนั้นย่อมพิจารณาความเป็นไปแห่งสังขารทั้งหลาย ย่อมเห็นความเกิดความแก่ความเจ็บไข้ และความตายในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ย่อมไม่เห็นความสุขความยินดีน้อยหนึ่งในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ไม่เห็นซึ่งอะไรอะไรในเบื้องต้นท่ามกลางหรือในที่สุด ในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ซึ่งจะเข้าถึงความเป็นของไม่ควรถือเอา อย่าลดละท้อถอยความเพียร ธรรมะเป็นสมบัติกลาง และเป็นสมบัติของทุกคนที่ใคร่ต่อธรรม พระพุทธเจ้าไม่ได้ผูกขาดไว้แก่ผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ ต่างมีสิทธิ์ครอบครองเป็นเจ้าของได้ ด้วยการปฏิบัติดีของตนด้วยกันทั้งนั้น เมื่อภาคเพียรประพฤติปฏิบัติติดต่อต่อเนื่อง ชีวิตนี้ย่อมเป็นชีวิตที่ไม่เป็นหมัน ไม่เสียโอกาสที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ซึ่งเป็นผู้ประเสริฐเกิดมาเพื่อพระนิพพาน ขอตั้งจิตอธิษฐานใจ ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยและบารมีธรรมแห่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อภิบาลปกป้องคุ้มครองรักษาทุกท่าน ให้ปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย อันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องพาน เจริญยั่งยืนนานในร่มเงาแห่งพระบวรพุทธศาสนา มีปัญญามีดวงตาเห็นธรรม ถึงพร้อมด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติด้วยกันทุกท่านเทอญ